สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกับรายการวิถีแอร์อ้วนแอร์อ้วนที่มีความสุขที่สุดในโลกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็หายดีแล้วนะทุกคนกลับมาสดใสร่าเริงแล้วนะคะ ตอนนี้ม็อบอยู่ที่ เซนต์หลุยส์นะคะรัฐ มิสซูรีโอเค ก็วันนี้บินเป็นdomestic นะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสนะทำคลิปวิดีโอดีๆให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันในวันนี้นะคะ วันนี้นะคะม็อบจะมาพูดในหัวข้อนะคะ รายได้ของ Air Hostess มาจากอะไรบ้างนะคะจากคลิปที่แล้วนะคะม็อบได้พูดไปว่า Air Hostess เนี่ย 5 ปัจจัยเนาะที่ Air Hostess มีรายได้สูง แต่วันนี้นะคะม็อบจะมาบอกว่า Air Hostess เนี่ยเขามีรายได้จาก อะไรยังไงบ้างนะคะ เช่นอย่างสมมติว่าจะอธิบายยังไงอะอย่างคนค้าขายอย่างเงี้ยขายของใช่ปะเขาก็มีรายได้จากการทำกำไรถูกไหมคะ แต่ Air Hostess เนี่ยเขามีรายได้มาจากทางไหนบ้างนะ ซึ่งข้อมูลที่ม็อบจะพูดต่อไปนี้นะคะ เป็นข้อมูลที่ม็อบรวบรวมนะคะ เป็นภาพรวมส่วนใหญ่นะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงไปถึงสายการบินใดสายการบินหนึ่งนะคะ ซึ่งม็อบได้รวบรวมมาทั้งแถบเอเชียนะคะตะวันออกกลางเนาะแล้วก็ในแถบของอเมริกาด้วยนะคะ โอเค งั้นไปติดตามกันเลยนะ อันดับแรกนะคะ เป็น แน่นอนว่าใครที่เป็นแอร์โฮสเตสจะต้องได้ค่านี้อยู่แล้วนะคะ นั่นก็คือค่าชั่วโมงบินนะคะ ค่าชั่วโมงบินเนี่ยก็จะมีการปรับนะคะตาม ฐานเขาเรียกว่าอะไรยิ่งทำงานนานอ่ะก็จะได้เงินสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ซึ่งก็แล้วแต่ในแต่ละสายการบินด้วยนะว่าเขาอาจจะเริ่มต้นสตาร์ทที่เท่าไหร่ ซึ่งบางสายในอเมริกาก็จะเริ่มที่27 30 33 35 อะไรอย่างนี้นะ ไปเรื่อยๆนะคะ จน รู้สึกว่าน่าจะ 7-80 เหรียญต่อชั่วโมง อันนี้เป็นแบบว่าข้อมูลคร่าวๆทั่วไปนะคะ ก็แต่ละสายการอันนี้จะต้องไปดูของแต่ละสายการบินด้วยนะว่าเขามีให้เขาเรียกว่าขั้นบันไดเนาะในการให้เงินเนี่ยในชั่วโมงบินเนี่ยอย่างไรบ้างนะคะ แต่อันนี้ก็คือเป็นพื้นฐานทั่วไปเนาะที่แบบว่าแอร์ทุกคนจะต้องได้รับอยู่แล้วนะคะ และก็ต่อไปนะคะก็คือบางสายนะเขาจะให้เป็นฐานเงินเดือนให้เป็นฐานเงินเดือนมาเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเขาก็จะบวกกับค่าชั่วโมงบิน บวกกับค่าชั่วโมงบินไปประมาณนี้นะบางสายนะคะในเอเชียเนาะที่ม็อบเคยไปหาข้อมูลมานะคะ ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 50,000นะถึง50,000ถึง70,000ประมาณนี้แล้วก็บวกกับค่านู่นค่านี่เนาะที่เขาจะต้องได้รับนะคะต่อไปนะคะเป็นค่า boarding pay นะคะ ค่า boarding บางสายเนี่ยก็จะมีเวลาที่แบบว่าลูกค้าขึ้นเครื่องใช่ไหมกำลังที่แบบว่าเก็บกระโปรงกระเป๋า ขณะที่แอร์say hello hello อย่างนี้เขาก็ได้จ่ายค่า boarding ด้วย อันนี้สำหรับบางสายนะ ไม่ใช่ทุกสายนะคะที่ได้ค่า boarding pay เนาะต่อไปนะคะมีจดโน้ตไว้นะ ไปศึกษาข้อมูลมาต่อไปนะคะเป็นค่า per diem นะคะ ค่า per diem เนี่ยก็คือเหมือนคล้ายๆเป็นค่าเบี้ยเลี้ยงละกันเนาะจะว่ายังไงดีเป็นค่าเบี้ยเลี้ยง เวลาเราไปเลโอเวอร์ตามเมืองต่างๆ หรือว่าตามประเทศต่างๆนะคะ ก็เราจะได้รับ per diem เนี่ยเป็นบางสายเนี่ยให้เป็นเงินสดใส่ในซอง แล้วก็ให้เป็นสกุลเงินของประเทศนั้นๆ แต่บางสายเนี่ยก็จะให้มาพร้อมกับ paycheck นะ ให้มาพร้อมกับเงินเดือนที่เงินที่เราจะได้รับในแต่ละครั้งที่ได้จ่ายอะนะคะ บางสายอาจจะจ่าย 2 อาทิตย์ 1 ครั้ง บางสายจ่ายอาทิตย์ละครั้ง หรือบางสายจ่ายเป็นเดือนนะคะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรแต่ละเฉพาะแต่ละสายการบินละกันเนาะแต่ว่าโดยส่วนมากแล้วอ่ะคือเขาจะได้เป็นค่า per diem อย่างนี้อยู่แล้วนะคะ และต่อไปนะค่าขายของนะ หรือว่าที่เราเรียกว่าเป็นค่าคอมนั่นเองค่าคอมมิชชั่นเนาะตรงนี้นะคะก็คืออย่างสมมติว่าแอร์เนี่ยเขาบางสายเนาะที่สายใหญ่ ๆนะคะ ก็จะมีขายของพวก duty free เนาะบนเครื่องนะคะ หรือว่าขายทุกอย่างเลยนะ ของที่ระลึกอาหาร แอลกอฮอล์น้ำคือต่างๆอะนะคะที่แบบมีการซื้อขายกันนะตรงนี้นะคะแอร์เขาก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นด้วย ซึ่งอันนี้ก็ต้องไปดูในรายละเอียดในของสายการบินด้วยนะว่าเขาอ่ะให้เปอร์เซ็นต์ในเปอร์เซ็นต์การขายอ่ะเท่าไหร่ คือเราคงไม่ได้ทั้งหมดหรอกเราอาจจะได้เปอร์เซ็นต์มาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ค่าภาษาใครที่มีความสามารถในด้านภาษาที่ 3 4 5 เนาะแต่ไม่รวมภาษาอังกฤษนะ ภาษาอังกฤษนะมันเป็นอะไรที่เราจะต้องได้อยู่แล้ว เราจำเป็นอยู่แล้วในการทำอาชีพนี้นะคะ อย่างแต่ว่าภาษาที่ 3 คืออาจจะเป็นภาษาญี่ปุ่น ภาษาจีน เกาหลี ภาษาดัชภาษาเยอรมนี ภาษา แถบ ที่ประเทศอื่นๆเขาใช้กันอะเธอ เออ ประมาณนั้นอะอันเนี้ยทางสายการบินถ้าเราได้ในภาษานั้น และได้รับได้ qualify เนาะให้ ว่าเราสามารถพูดภาษานั้นได้แบบสามารถสื่อสารได้อ่าน announcement นะคะ อ่านคำประกาศต่างๆนะ เป็นภาษานั้นๆได้นะคะ เราก็จะได้ รับค่าภาษาตรงนี้เพิ่มด้วยนะคะ หรือ เป็นหรือค่าที่เราจะได้รับตอบอีกอย่างหนึ่งเนาะก็คือค่าพวกแบบว่า flight leader ค่า purser นะคะ หรือว่าที่เรารู้จักกันในหัวหน้าลูกเรือนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็จะได้รับพิเศษเหมือนกันนะคะ เป็นเหมือนว่าค่าเสริมขึ้นมาเนาะอย่างสายการบินที่มอฟทำเนี่ย ก็จะได้น่าจะ3เหรียญเนาะ3เหรียญต่อชั่วโมง ซึ่งสายอื่นๆอาจจะได้มากกว่าหรือน้อยกว่านี้เนาะก็ขึ้นอยู่กับสายการบินนั้นๆนะคะ แล้วก็หรือบางคนเนี่ยพอเวลาได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าลูกเรือแล้วอะเงินเดือนเขาก็จะได้ เขาเรียกว่าเงินที่เขาจะได้รับเนาะเป็นค่าชั่วโมงหรือว่าเงินเดือนเนี่ยก็จะได้สูงเพิ่มขึ้นมาอีกมากกว่า เหมือนแบบว่า flight attendant ทั่วไปที่เป็นแค่ flight attendant ที่ไม่ได้มีตำแหน่งเป็นหัวหน้า ซึ่งจะหัวหน้าลูกเรือหรือว่า purser หรือว่า service leader อะเนาะแต่ละสายการบินเนี่ยเขาจะมี คำเรียกนะคะที่ไม่เหมือนกันบางคนเรียกบางสาย supervisor manager อะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งเราก็ต้องไปดูว่าแต่ละสายการบินนั้นๆเขามีคำเรียกว่าอะไรแต่ว่าก็คือหัวหน้าลูกเรือนั่นเองอะนะคะเขาก็จะได้รับจ่ายตรงนี้เพิ่มมากขึ้นเนาะทั้งหมดที่หมอพูดไปตรงนี้คือเป็นรายได้หลัก เป็นรายได้แบบว่าได้มาอยู่แล้วอะเป็นรายได้หลักๆอยู่แล้วนะคะ และต่อไปนะคะก็คือรายได้พิเศษเนาะมันจะได้มาเป็นบางครั้งบางคราว มันจะไม่ได้ได้ตลอดเหมือนแบบค่าชั่วโมงที่แบบว่ายืนพื้นอยู่แล้ว หรือค่าเงินเดือนที่เรายืนพื้นอยู่แล้ว ที่เราโอ้ยังไงฉันก็ได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าอันนี้จะเป็นค่าแบบพิเศษต่างๆ ที่เราจะได้รับในโอกาสพิเศษนะคะ อันดับแรกนะคะ1คือ ค่าทำงานเกินวันหยุด สมมติว่าเรามีทริป3วันใช่ไหมแต่ว่าวันที่4เนี่ยเราเป็นวันหยุดของเรา แต่ว่าเกิด flight delay flight cancel เกิด เหตุการณ์อะไรขึ้นมานะคะ ที่มันจะต้องยืดยาวไปจนถึงวันที่เราต้องหยุดเนี่ย ตรงนี้เราก็จะได้รับจ่ายพิเศษตรงนี้ด้วยนะคะ2นะคะก็คือค่า delay แต่ delay ในกรณีที่เกิด ประตูปิดแล้วนะคะ ประตูหมายถึงประตูเครื่องบินนะปิดแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับค่าพิเศษตรงนั้น หรือเขาเรียกว่าค่า holding อะนะคะ ซึ่งในแต่ละสายการบินก็จะเรียกไม่เหมือนกันนะ อันนี้ก็ต้องไปดูนะว่าเขาเรียกอะไร แต่ว่ามันจะเป็นประมาณนี้นะคะ บางทีก็เรียกค่า holding ค่า delay ค่าอะไรอย่างนี้เนาะ โอเค ต่อไปนะคะก็เป็นค่าเบี้ยขยันนะคะ ซึ่ง แต่ละสายการบินเนี่ยก็จะให้ไม่เหมือนกันเนาะบางทีอ่ะ เขากำหนดว่าถ้าทำตามถึงชั่วโมงเท่านี้ หมายสมมติว่าเขามีพื้นฐานใช่ไหมให้ชั่วโมงเท่านี้แบบ90ชั่วโมง แต่ว่าเราอะทำเพิ่มไปแบบว่า120อย่างเงี้ยเออ120เขาก็บอกเอ้ยเราอะทำเกินกว่าพื้นฐานที่เขาให้เขาก็จะให้เงินเพิ่มตรงนี้มานะ อันก็จะเป็นค่าเบี้ยขยันนะคะ ซึ่งสายแต่ละสายการบินก็จะให้ไม่เหมือนกันเนาะสำหรับสายม็อบเองเนี่ยก็จะเป็นให้ได้เหมือนเขาจะมีมาในช่วง summer นะคะ ก็คือเหมือนแบบว่า summer เนี่ยมัน busy มันคือทุกคนบินอ่ะเธอก็จะแบบเขาก็จะบินไปนู่นไปนี่เพราะว่าฝรั่งเขาก็จะหยุดช่วง summer กันใช่ไหมช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาทำเงินของสายการบินนะคะ เขาก็เหมือนว่าเป็นเงินแบบว่าอัดฉีดเงินอัดฉีดเออให้กับพนักงานในสายการบินด้วยนะคะ โอเคนะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นค่าทำงานในวันพิเศษต่างๆนะ เช่น ปีใหม่ Thanksgiving คริสต์มาส4th of July วันหยุดนักขัตฤกษ์เออ ว่าง่ายๆ วันหยุดนักขัตฤกษ์ต่างๆ เนี่ย ทางสายการบินเขาก็จะมีการจ่ายเพิ่มให้กับทางลูกเรือด้วยนะคะ ซึ่งแต่ละสายการบินก็จะให้แตกต่างกันไปตามค่าเงินของประเทศนั้นๆ เนาะ เออ อย่างสมมุติอยู่ประเทศไทยอย่างเงี้ย ก็จะได้เป็นเงินบาทใช่ไหมเออ หรืออย่างแบบอยู่อเมริกาเราก็จะได้เป็นเงินดอลลาร์ ก็จะได้ค่าทำงานในวันพิเศษละกันนะคะ และก็สุดท้ายนะคะจะเป็นพวกค่าเขาเรียกว่าค่า transportation เนาะสำหรับบางสายการบินนะคะ เขาก็ให้ค่า transportation ตรงนี้ด้วย แต่สำหรับบางสายนะ เขาก็มีเหมือนแบบว่า มีที่พักให้อยู่แล้วอะ่ะ เออ แล้วเขาก็มีรถบัสรับส่งระหว่างที่พักกับสนามบิน ตรงนั้นก็คือเหมือนเป็นสวัสดิการให้กับทางพนักงานไปเนาะ หรือบางสายนะคะก็มีค่าที่พักด้วยนะ ในแถบเอเชียนะม็อบเคยได้ยินมาว่ามีค่าที่พักให้กับทางลูกเรือด้วยนะคะ เพราะว่าทางสายการบินอ่ะเขาไม่มีที่พักให้นะคะเขา เหมือนแบบว่าเขาเป็นสายการบินระดับใหญ่นั่นแหละ เป็นสายการบินแบบว่า international airline ใช่ปะ แต่ว่า base เขาอะเหมือน base เขาที่ประเทศนั้นอะไม่ได้มีที่พักให้กับลูกเรือ เขาก็เลย เหมือนแบบว่า support ค่าที่พักให้กับลูกเรือประมาณนี้นะคะ เพื่อที่จะได้แบบว่าไปเช่า บ้านเนาะเช่าหอพักอะไรอย่างเงี้ยให้เหมือนเป็นการช่วยเหลือ ให้กับพนักงานนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรายได้นะคะพิเศษพิเศษเนาะที่เราจะได้รับจากสายการบินนะคะ ทั้งหมดนี้นะก็จะเป็นข้อมูลนะคะที่ม็อบได้รวบรวมมานะเป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับแอร์โฮสเตสเนี่ย ได้รับเงินเดือนมาจากหลากหลายทางเลยใช่ไหมคะอ๋อหรือว่าเคยได้ยินนะบางทีอ่ะเราขายบัตรเครดิตอย่างเงี้ยขายแบบว่าขายบัตรเครดิตให้กับผู้โดยสาร เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ในตรงนี้ด้วยนะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะเป็น รายได้นะที่ม็อบได้รวบรวมข้อมูลมานะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะมี ข้อมูลนะหรือว่าแบบว่าได้ยินอะไรมานะหรือว่าเพื่อนทำงานในสายการบินอื่นๆนะคะแล้วได้รับรายได้ในส่วนไหนนะคะยังไงก็อย่าลืมมาแชร์ข้อมูลกันด้วยละกันเนาะอันนี้ก็เป็นที่ม็อบรวบรวมมาได้นะคะหวังว่าเพื่อนๆคงได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจนะคะให้ทุกคนนะพยายามที่จะ ทำงานเขาเรียกว่าอะไรพยายามที่จะหาปีกนะมาติดให้กับบนอกของเราให้ได้นะคะเพราะว่าเนี่ยรายได้ก็ดีนะแล้วก็สวัสดิการก็ดีมากๆเลยนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะม็อบคิดว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะได้รับความรู้แล้วเนาะว่ารายได้แอร์เนี่ยเขาได้มาจากไหนกันบ้างนะคะหวังว่าเดี๋ยวแล้วก็พบกันใหม่เนาะวันนี้รู้สึกจะแบบเธอฉันตื่นเช้ามากตื่นประมาณแบบตี 3แล้วก็คิดว่า ฉันต้องแบบอัดวิดีโอสักหน่อยละอัปเดตข่าวสักหน่อยนะโอเคนะคะแล้วพบกันใหม่เนาะใน คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะไปแล้วนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ